ก็ต้องขอขอบคุณนะขออนุญาตอีกสักนิดหนึ่ง คือวัตถุประสงค์ที่ และก่อให้เกิดความยั่งยืนจริงๆเนี่ยคือความพร้อมของชาวบ้านจริงๆท่านไปดูได้เลยทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเศรษฐกิจพอเพียง นะครับแหล่งน้ำ ขยะคัดแยกขยะดูแลผู้สูงอายุดูแลคนพิการดูแลครอบครัวแตกแยก ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนมาจากการสั่งสมประสบการณ์ของพี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นๆแล้วระบบราชการเนี่ยชอบไปเคลมผลงาน เอาป้ายไปติด ไปเทปูน 50,000 เอาป้ายไปติดแล้วก็บอกว่า หน่วยงานนี้ทำสำเร็จแล้ว ประสบการณ์อย่างนี้ผมเจอมาเยอะมาก เจอมาเยอะมากครับ เราก็ไม่อยากให้กรรมาธิการของเราเนี่ยหลงไปกับตรงนั้น เอาไปเคลมไม่ว่า นะครับ แล้วก็เอาตัวเลขมาแล้วก็บอกสำเร็จแล้วมันไม่ไหวอะ แต่อยู่ในระบบราชการเราก็พูดอย่างนี้ไม่ได้ แต่พอมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็พูดได้เต็มปากเลยแล้วก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาระบบราชการไปครอบเนี่ย เริ่มต้นก็ไปแล้วครับ กระทรวงพัฒนาสังคมไม่มีงบประมาณไปเลยประโยคแรกเรียบร้อยสวัสดีครับ สิ่งที่อยากจะให้เห็นก็คือว่า ที่ไหนที่มันมีความพร้อมเนี่ย ไปดูซิว่า เขาเกิดจากความพร้อมเรื่องอะไร แล้วการความพร้อมของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ปีเดียว2 ปีนะเขาสั่งสมมาเป็น10 ปี เหมือนกับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ไปดูได้เลยครับ ม่วงตึ๊ดที่ท่านว่านี่อยู่ลำปางหรือจังหวัดน่าน ผมเคยเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่น่าน ผมรู้จักดีนายกเนี่ย นะครับ มันก็มีอีกหลายที่ที่น่านเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จนะเขาดูแลเรื่องป่าดูแลเรื่องขยะดูแลผู้สูงอายุ แล้วดูแลเรื่องสองวัย เอาสองวัยเนี่ยมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันคือผู้อาวุโส กับเด็ก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่พูดเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากพูดนะ แต่มันสะกิดหัวใจ คือเราไม่อยากให้เกิดที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ย แล้วมันมาทำให้เกิดเว้ยเราเกษียณมาตั้ง5 ปีแล้วนะ มีประสบการณ์มาตั้งเยอะพอสมควรแล้ว มันยังมีข้อเสนอแบบนี้อีกเหรอไม่ใช่อ่ะ ถึงแม้ท่านประธานยังบอกว่าตอนท้ายมันเหมือนกันเนี่ย แต่บริบทของวิธีการเนี่ย มันก็ต้องไปตามนั้น นะผมอยากให้เกิดความยั่งยืน แล้วไม่อยากให้ระบบราชการเนี่ยไปเคลมผลงานเขา เขายั่งยืนเพราะเขาสั่งสมประสบการณ์เนี่ยเป็นเวลาเป็น10 ปีนะกว่าจะสำเร็จเนี่ยไม่ใช่5 ปี10 ปีเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝาก ท่านอาจจะมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ นะครับต้องกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่านวัลลภจะชี้แจง